สวัสดีสวัสดีสบายดีครับพี่น้องวันนี้
แน่เอาก็นั่งอยู่น้ำกันอยงหันงวตะลุกไทย
บักกด เอาโอ้ ได้ยังกินเนาะนี่เนาะ
เฮ้ย เห็นหยัง
มามากินข้าวมา
เอามาตั้งไม่เซฟไม่เซฟนี่คือเลยมาพอกัน
ไปหยอกน้องอ้อมอยู่
เนี่ย
น้องอ้อม
นี่ครับ
บอกก็ยังบ่ได้มาน้ำกัน
วันนี้
น้องอ้อมเป็นพนักงานเซเว่นนะ
เลิกจากงาน
ผู้ใดก่อน
วันนี้เลิกจากงานจากหมอชิตนะ
น้องอ้อมคือผู้ใด
โอ้โห
ครับ พากันสิไปงานระยองต่อ
ผู้ใด
ผมไปหยอกเขาเพิ่น
นะครับผม
ผู้ใดคือน้องอ้อม
วันนี้กันเลย
พนักงานเซเว่น
พอดีแม่ฮักน้องกดนะครับซื้อปลา
เป็นนักก็หูจักซื้อเขา
เผามาฝาก
ไปถามเขา
ซื้อปลาเผามาฝาก
อายุ 20 ปีซ้ำกันกับผมเลย
ก็เลยพากันมาจอดนั่งกินข้าวอยู่ปตทครับ
ให้ก็ซื้อมาฟ้องมาฝาก
แม่ฮักน้องกด
บ่แม่นอันนี้แม่ว่าซื้อมา
เอาบ่
เอาเตะ
แม่ฮักผมครับ
ไหน
แม่หนูเล็กครับผม
เออแม่หนูเล็ก
เอาบ่เอาบ่
แม่นครับ
เออแม่หนูเล็กซื้อมาฝากเรา
เกือบมันข่อยแค่เนี่ยก็แต่ละคลิปนี้
ของแม่หนูเล็กครับผม
เสียออก
คลิปนี้อัพได้สนะ
กุ้งกระแซ่บแซ่บด้วยแม่ตามจริงน้ำจิ้มตัวนี้จะกินกับกุ้ง
กดหัวบ่ว่าโยเกิร์ตอันนี้มันเป็นโยเกิร์ตเบาหวาน
เจ้าคุณเบิร์ดบ่
แม่นครับผมลดทุนครับผม
อ๋อโอ้ลดหุ่นแต่ว่าซื้อข้าวกะเพรา
เฮ้ย
กินนี่ปลอบใจเตะ
แม่น
เอามาว่ากัน ครับ มากินข้าวด้วยกัน
เอาหนึ่งสองแชร์กันนะ หนึ่งยก
อืม
ยกปลาขึ้นนะเอียงปลาเอียงปลา เอียงปลาให้นะ
ฮะ
เอียงปลา
บ่เอียง
มันยังเห็น
เออมันเห็นเนาะ
ยังปะ
แต่แข้งโฟมเนี่ย โอ้ยเอาแม่นะสั้น หนึ่งสองสาม โอเค
ว่ามันถ่ายรูปกับปะนั่น
มาครับมากินข้าวครับพี่น้อง
เราจะพัก อยู่นี่สักแป๊บเราก็จะขึ้นทางด่วน เดี๋ยวเราจะทางด่วนเลยเนาะ
แม่นไประยองต่อครับ
พักตรงนี้
หาที่พักที่ระยอง
แต่ที่จริงว่ากลางคืนมันไม่ค่อยมีรถเราไม่ขึ้นดีกว่าเนาะ ดีกว่า
บ่ขึ้นก็ได้เด้มันบ่มีรถอยู่
พอ
อีหลีมันบ่มีรถ ก็แล้วแต่ อีหลีก็บ่ค่อยอยากปานใดนะครับแต่ว่าซิมๆเบิ่ง
น้องอ้อมเป็นพนักงานเซเว่นที่นี่นะครับสาขา
ผู้ใดคือน้องอ้อมวะ
น่ารัก มีกันเองด้วย มีเองด้วย
เอา sorry
แท้จริงนะ บางอันเขาไปในเซเว่นก็ถือโทรศัพท์ไปถ่ายอยู่ดิแต่ย่านเขาเจ้าอยากอายก็เลย หันกล้องออกมาข้างนอก
เออลืมซื้อแนวอะไรดัง
เอาไปหยัง
มันเบิด
ป๊าด
กระแสบ่ได้ของผมน่ะ
ยังน้ำเปียกน้ำ
มันเปียกน้ำ
น้ำจิ้มอันนี้เผ็ดคอน
ไปเลยอยากให้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอสิให้
ไปหน่อย
อันนี้น่าจะหวาน
พี่น้องเบิ่งอัน สภาพมือนนะครับ ว่าของหมู่ผมสิเป็นแนวไหน
ไม่เป็นไรมันเปียกฝนเถอะ
บ่พากันยันบ่เป่าบ่หยังติมันบ่อับบ่
บ่เห็นซุมนี้เป่าซื้อจักเที่ยหรอก
ไปเป่ามันกะอันนี้บ่ได้ไหมไอ้ปอนมันเปียกเลยไหม น้ำเครื่องล่างเนี่ย
มันก็อับตัวไปหมอกใส่ลัง
มันสิซักให้
ผู้ใดสิซักให้ ไม่ใช่สิ
แม่นครับ
โอ้ยตากลางเต็นท์เราก็กลางบ่ทันมันสิไปซักตอนใด
แต่ว่าซักผ้าเราซักแล้วตลอดเลย
คันมันได้เงินมันขึ้นจั่งใดฟุก YouTube นี่
นั่นดิ
นี่รูปเงิน
รูปตัวเอสนั่นดิ
บ่ขึ้นจำนวนบ่
ว่า จำนวนเดี๋ยวมันสิขึ้นอยู่แต่ว่าบ่เปิดเผย
อ๋อ เอาย้านคนเห็นซะบ่
ได้เทียละ5 บาท10 บาท
<laughs> คลิปละ5 บาท เอาคลิปละจักบาทก็เท่า
คลิปละ2 บาท
อีหลีน่ะ
บ่ล่ะ
ก็สิเป็นตาท้อแท้
จะหลายเด้น่ะ2 บาท
<laughs> นั่งลงกินเลยจ้ะ
มื้อหนึ่งก็ลงจังหาหลายคลิปก็ได้เลย1,000
อืม มันขยันลุง ไม่อยากเลย
500 คลิป คลิปละ2 บาท
นั่น
เป็นตาเฮ็ดอยู่เดะล่ะ
คือว่าครับอันนี้คือผักหยัง
ผักสะบัด
ถูกต้องครับ
สลัด
เนาะบักดำเนาะ
บุรีบ่
ไปนำกันบ่
น้องอยาก
เอาหนังให้มันกินนำแหน่
ที่เจ้าว่าให้มากินของของหมู่เดียว
เป็นหยัง
ที่บ่อิ่ม
ว่ามันมีหลักการอิหยัง
ไม่มีหลักการอะไรเลยโอ้
เอ้า ผู้ใดมาเฮ็ดตอนปลาไว้ให้
เอาคือรักปลาพี่
ผู้ใดเฮ็ดไว้ให้บุนี่
โอ้
เอาดอแห้งกินข้าวมัน
เอาคือสิใช้คำว่าเอาแล้ว
อืม มันนอกกับสอน
เอาไปขึ้นนี่ครับเพื่อทำนี้นะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศ
คือเขาของเดียวก็ไปเลยส่วนกับสมเพิ่นมาหลาย
เป็นคนหยิบเอง เขาว่าหยิบอะไรนะครับ
พาบรรยากาศกินข้าวให้เบิ่งนะครับ
น้อย
บ๊ายบายครับ
ได้เลยนั่นแหละ หยิบเอาเลยนะครับซั่นหวายจัดเลยแหล้ว มีสี่คนนั่นบ่ซ้อนสี่อันแม่งเลย อืม
เอาคือพาหมู่มา เป็นฝาแฝดกันนี่บองปุ๊บ